อิสลามส่งเสริมสันติภาพหรือไม่ ก่อนที่คุณจะรีบตอบคำถามนี้ ผมอยากให้คุณตั้งใจฟังให้ดี สำหรับผู้ที่ไม่ใช่มุสลิมจำนวนมาก คำว่ามุสลิมเกี่ยวข้องกับฝูงชนที่โกรธและมือระเบิดฆ่าตัวตาย เป็นเรื่องปกติที่จะได้ยินถึงมุญาฮิดีนทำนี่นู่นนั่น และผมต้องเห็นด้วยเมื่อพี่น้องมุสลิมพูดว่า การเห็นทุกคนเป็นเช่นนั้นไร้สนิยมและผิดโดยสิ้นเชิง ไม่ว่าใครจะยอมรับหรือไม่ มีมุสลิมอยู่ทั่วโลกที่เป็นคนรักสันติ และพวกเราถูกเรียกให้ปฏิบัติต่อพวกเขาด้วยความรักและเคารพ เหมือนที่พระคริสต์สำแดงให้เราเห็น อย่าลืมว่ามุสลิมไม่ใช่ศัตรู พวกเขาเป็นเชลยศัตรู เป็นเชลยของอุดมการณ์ที่เรียกกันว่าศาสนาอิสลาม ซึ่งอุดมการณ์ทางศาสนาการเมือง และวัฒนธรรมนี้เป็นป้อมปราการ ซึ่งยกตนต่อสู้ความรู้พระเจ้า หนังสือสองโครินธ์บอกเราว่าเพราะว่าถึงแม้ว่าเราดำเนินชีวิตอยู่ในร่างกายมนุษย์แต่เราก็ไม่ได้สู้รบตามแบบมนุษย์ทั่วๆไป เพราะว่าอาวุธของเราที่ใช้สู้รบไม่ใช่แบบมนุษย์ แต่เป็นฤทธานุภาพจากพระเจ้าที่จะทำลายป้อมปราการได้ คือทำลายเหตุผลปลอมทั้งหลายและความเย่อหยิ่งทุกรูปแบบที่ตั้งตัวขึ้นขัดขวางความรู้ของพระเจ้า และจะยึดกุมความคิดทุกประการให้มาเชื่อฟังพระคริสต์ ตอนนี้เราได้วางหลักฐานแล้วว่าศัตรูที่แท้จริงคือใคร กลับไปตอบคำถามเดิมของเรากันเถิด อิสลามส่งเสริมสันติภาพหรือไม่ พี่น้องมุสลิมของเราหลายคนจะตอบว่า ใช่ แน่นอนทีเดียว อิสลามเป็นศาสนาที่สั่งให้ผู้ศรัทธาอยู่ร่วมกับทุกคนอย่างสันติ โดยไม่คำนึงถึงเพศเชื้อชาติหรือความเชื่อส่วนบุคคล นั่นเป็นคำตอบที่สวยงาม แต่คำตอบนั้นมาจากอิสลาม หรือเป็นคำตอบทั้งๆที่ไม่ได้นับถือศาสนาอิสลาม คือว่าพี่น้องมุสลิมตอบเราอย่างนี้ เพราะนั่นคือสิ่งที่อิสลามสอนจริงๆหรือเปล่า ลองมาค้นหาคำตอบดู ญิฮาดเป็นคำที่เราหลายคนคุ้นเคย ญิฮาดมักถูกแปลว่าสงครามศักดิ์สิทธิ์ แต่คำจำกัดความที่แท้จริงของญิฮาดหมายถึงการต่อสู้ พี่น้องมุสลิมจะบอกเราว่าญิฮาดเป็นเรื่องเกี่ยวกับการต่อสู้กับกิเลสตัณหา และการปกป้องบ้านเกิดเมืองนอน และศาสนา และพวกเจ้าจงต่อสู้ในทางของอัลเลาะห์ต่อบรรดาผู้ที่ทำร้ายพวกเจ้าและจงอย่ารุกรานแท้จริงอัลเลาะห์ไม่ทรงชอบบรรดาผู้รุกราน อีกอายะหนึ่งที่พี่น้องมุสลิมชอบอ้างถึงอยู่ในอันบากอเราะห์อายะที่สองร้อยห้าสิบหกไม่มีการบังคับใดๆให้นับถือในศาสนาอิสลามแน่นอนความถูกต้องนั้นได้เป็นที่กระจ่างแจ้งแล้วจากความผิด เราจะเข้าใจข้อเหล่านั้นได้อย่างไรเมื่อเทียบกับโองการต่อไปนี้โอนบีจงปลุกใจผู้ศรัทธาทั้งหลายในการสู้รบเถิดหากปรากฏว่าในหมู่พวกเจ้ามียี่สิบคนที่อดทนก็จะชนะสองร้อยคนและหากปรากฏว่าในหมู่พวกเจ้ามีร้อยคนก็จะชนะพันคนในหมู่ผู้ที่ปฏิเสธศรัทธา เพราะพวกเขาเป็นพวกที่ไม่เข้าใจ พวกเจ้าจงต่อสู้บรรดาผู้ที่ไม่ศรัทธาต่ออัลเลาะห์และต่อวันปรโลก และไม่งดเว้นสิ่งที่อัลเลาะห์และรอซูลห้ามไว้และไม่ปฏิบัติตามศาสนาแห่งความสัจจะอันได้แก่บรรดาผู้ที่ได้รับคัมภีร์จนกว่าพวกเขาจะจ่ายอัญญิซะจากมือของพวกเขาเองในสภาพที่พวกเขาเป็นผู้ต่ำต้อย และพวกเจ้าจงสู้รบกับพวกเขาจนกว่าจะไม่มีการปฏิเสธศรัทธาใดๆปรากฏขึ้นและการอิบาดะห์ทุกชนิดนั้นจะต้องเป็นสิทธิ์ของอัลเลาะห์เท่านั้น ถ้าหากพวกเขาหยุดยั้งแน่นอนอัลเลาะห์นั้นทรงเห็นในสิ่งที่พวกเขากระทำแท้จริงการตอบแทนแก่บรรดาผู้ที่ทำสงครามต่ออัลเลาะห์และรอซูลของพระองค์และพยายามบ่อนทำลายในแผ่นดินนั้นก็คือการที่พวกเขาจะถูกฆ่าหรือถูกตรึงบนไม้กางเขนหรือมือของพวกเขาและเท้าของพวกเขาจะถูกตัดสลับข้างหรือถูกเนรเทศออกไปจากแผ่นดินนั้นก็คือพวกเขาจะได้รับความอัปยศในโลกนี้ และจะได้รับการลงโทษอันใหญ่หลวงในปรโลกครั้นเมื่อบรรดาเดือนต้องห้ามเหล่านั้นได้ผ่านพ้นไปแล้ว ก็จงประหารประหารมุชริกเหล่านั้นณที่ใดก็ตามที่พวกเจ้าพบพวกเขาและจงจับพวกเขาและจงล้อมพวกเขาและจงนั่งสอดส่องพวกเขาทุกจุดที่สองส่องแต่ถ้าพวกเขาสำนึกผิดกลับตัวและดำรงไว้ซึ่งการละหมาดและชำระซะกาตแล้วใส่ ก็จงปล่อยพวกเขาไปแท้จริงอัลเลาะห์นั้นเป็นผู้ทรงอภัยโทษผู้ทรงเอ็นดูเมตตา บรรดาผู้ที่นั่งอยู่จากหมู่มุมินที่ไม่ใช่ผู้มีความเดือดร้อนและบรรดาผู้ต่อสู้และเสียสละในทางของอัลเลาะห์ทั้งด้วยทรัพย์มบัติของพวกเขาและชีวิตของพวกเขานั่นหาได้เท่าเทียมกันไม่อัลเลาะห์ทรงให้บรรดาผู้ที่ต่อสู้และเสียสละด้วยทรัพย์สมบัติของพวกเขาและชีวิตของพวกเขาเหนือกว่าบรรดาผู้ที่นั่งอยู่ขั้นหนึ่ง และทั้งหมดนั้นอัลเลาะห์ได้ทรงสัญญาไว้ให้ซึ่งสิ่งที่ดีเยี่ยมแต่อัลเลาะห์ทรงให้บรรดาผู้ที่ต่อสู้และเสียสละเหนือกว่าบรรดาผู้ที่น่าอยู่ด้วยรางวัลอันใหญ่หลวงจงสู้รบในทางของอัลเลาะห์เถิดบรรดาผู้ขายชีวิตความเป็นอยู่แห่งโลกนี้ด้วยปรโลกและผู้ใดสู้รบในทางของอัลเลาะห์และเขาถูกฆ่าหรือได้รับชัยชนะเราจะให้รางวัลอันใหญ่หลวงแก่เขา และเมื่อพวกเจ้าพบบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาก็จงฟันที่คอจงฆ่าเสีย จนกระทั่งเมื่อพวกเจ้าปราบพวกเขาจนแพ้แล้วก็จงจับพวกเขาเป็นเชลยหลังจากนั้นจะปล่อยเป็นไทยหรือจะเรียกเอาค่าไถ่ก็ได้จนกระทั่งการทำสงครามได้สิ้นสุดลงด้วยการวางอาวุธเช่นนั้นแหละและหากอัลเลาะห์ทรงประสงค์ แน่นอนพระองค์จะทรงตอบแทนการลงโทษพวกเขาแต่ทั้งนี้เพื่อพระองค์จะทรงทดสอบบางคนในหมู่พวกเจ้ากับอีกบางคน ส่วนบรรดาผู้ที่ถูกฆ่าตายในทางของอัลลอฮ์พระองค์จะไม่ทรงทำให้การงานของพวกเขาไร้ผลเป็นอันขาด พระองค์จะทรงชี้แนะทางแก่พวกเขาและจะทรงปรับปรุงสภาพของพวกเขาให้ดีขึ้นและจะทรงให้พวกเขาเขาเข้าสวนสวรรค์ซึ่งพระองค์ทรงแจ้งให้พวกเขารู้แล้ว ให้สังเกตว่าอัลกุรอานกำหนดอย่างชัดเจนสี่สถานการณ์ที่อนุญาตและส่งเสริมความรุนแรง สถานการณ์ที่หนึ่งความรุนแรงเป็นที่ยอมรับได้เมื่อทำเพื่อปกป้องตัวเอง ในซูเราะห์อันไอฟานชาวมุสลิมได้รับคำสั่งให้สู้รบกับพวกเขาจนกว่าจะไม่มีการปฏิเสธศรัทธาใดๆปรากฏขึ้นสถานการณ์ที่สองความรุนแรงเป็นแนวทางให้พี่น้องมุสลิมได้พิสูจน์ความสัตย์ซื่อของพวกเขาต่ออัลลอฮ์ ในซูเราะห์มุฮัมมัด อายะที่สี่อัลลอฮ์กำหนดให้ชาวมุสลิมทำสอสังครามต่อบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาจนปราบพวกเขาจนแพ้ อัลลอฮ์ทรงอธิบายว่าพระองค์สามารถทำเองได้แต่กลับสั่งให้มุสลิมทำสงครามกับผู้ปฏิเสธศรัทธาเพื่อทดสอบพวกเขาในความสัตย์ซื่อต่อพระองค์เรื่องนี้ยืนยันไว้ในซูเราะห์อันนิสาอายะที่เก้าสิบห้าซึ่งบอกเราว่าอัลลอฮ์ทรงให้บรรดาผู้ที่ต่อสู้และเสียสละด้วยทรัพย์สมบัติของพวกเขาและชีวิตของพวกเขาเหนือกว่าขั้นหนึ่ง สถานการณ์ที่สามความรุนแรงถือว่าเป็นวิธีการพิชิตทางโลก อัลลอฮ์สั่งให้มุสลิมต่อสู้กับผู้ที่ไม่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์หรือเข้ารับอิสลาม จนกว่าพวกเขาจะจ่ายอันยิซะซึ่งเป็นภาษีจ่ายเพื่อที่จะมีชีวิตอยู่หรือไม่จ่ายก็จะตาย สถานการณ์ที่สี่ ความรุนแรงเป็นวิธีการรับประกันทางเข้าสู่สวรรค์ สุเราะห์อันนิสาข้อที่ เจ็ดสิบสี่ อธิบายแก่ชาวมุสลิมว่าวิธีที่ดีที่สุดในการสละชีวิตของพวกเขาแทนอัลเลาะห์คือการต่อสู้กับผู้ปฏิเสธศรัทธาในนามของอัลเลาะห์และผู้ใดสู้รบในทางของอัลเลาะห์และเขาถูกฆ่าหรือได้รับชัยชนะ เราจะให้รางวัลอันใหญ่หลวงแก่เขา ตอนนี้ให้เรามาทำอะไรที่น่าสนใจกันเถอะ เราจะดูสี่สถานการณ์เดียวกันนี้อีกครั้ง แต่ครั้งนี้เราจะกล่าวถึงจากมุมมองของพระคัมภีร์ สถานการณ์ที่หนึ่ง พระคัมภีร์สั่งคริสเตียนว่าอย่างไร เมื่อพวกเขาต้องเผชิญกับการข่มเหง แต่เราบอกพวกท่านว่าจงรักศัตรูของท่านและจงอธิษฐานเพื่อบรรดาคนที่ข่มเหงพวกท่าน สถานการณ์ที่สอง เกี่ยวกับการพิสูจน์ความสัตย์ซื่อของเราต่อพระคริสต์คริสเตียนได้รับคำสั่งให้ทำอย่างไร พระเยซูทรงตอบเขาว่าจงรักองค์พระผู้เป็นเจ้าของท่าน ด้วยสุดใจของท่าน ด้วยสุดจิตของท่าน และด้วยสุดความคิดของท่าน นั่นแหละเป็นพระบัญญัติข้อสำคัญอันดับแรก ข้อที่สองก็เหมือนกันคือ จงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง ธรรมบัญญัติและคำของผู้เผยพระวจนะทั้งหมดก็ขึ้นอยู่กับพระบัญญัติสองข้อนี้ สถานการณ์ที่สาม พระคริสต์ตรัสอย่างไรเกี่ยวกับการพิชิตฝ่ายทางโลกนี้ พระเยซูตรัสตอบว่าราชอำนาจของเราไม่ได้เป็นของโลกนี้ ถ้าราชอำนาจของเรามาจากโลกนี้คนของเราก็คงจะต่อสู้ไม่ให้เราถูกมอบไว้ในมือของพวกยิวแต่ราชอำนาจของเราไม่ได้มาจากโลกนี้ และสถานการณ์ที่สี่ คริสเตียนมีการรับประกันอะไรบ้างจากพระเจ้าที่จะได้เข้าสวรรค์ ในพระคริสต์ท่านทั้งหลายก็เป็นเช่นนั้น ด้วยคือเมื่อพวกท่านได้ยินสัตวาทะคือข่าวประเสริฐเรื่องความรอดของท่านและวางใจในพระองค์แล้ว พวกท่านก็ได้รับการประทับตราด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ตามที่ทรงสัญญาไว้ พระวิญญาณนั้นเป็นมัดจำในการรับมรดกของเราจนกว่าคนของพระเจ้าจะได้รับการไถ่เพื่อเป็นการยกย่องพระเกียรติของพระองค์ ผมเคยพูดเรื่องนี้มาก่อนและจะพูดอีกครั้ง ในหลักศาสนาอิสลาม อัลเลาะห์คาดหวังให้คุณส่งลูกชายของคุณไปตายเพื่อพระองค์ แต่ในความเชื่อของศาสนาคริสต์ พระเจ้าทรงส่งพระบุตรมาตายเพื่อคุณ เจอกันครั้งต่อไป
سلام.